รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้รายการชีพจรลงพุงเรายังอยู่กันที่ย่านเดิมของเราศรีย่านนั่นเอง แต่ว่าเราอยู่กันที่ร้านราดหน้ายอดผักนายฮอที่นี่เนี่ยนะคะเขาเด็ดทางด้านหมูนุ่มผักกรอบแต่ที่เด็ดที่สุดคือนี่ค่ะ ลีลาของพ่อครัวนั่นเองบอกเลยว่าเด็ดจนที่พี่เพลงเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งเปิดรายการกับลิตาได้จะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ พี่เพลงเสร็จยัง
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่รอหิวแล้ว
ก็เดินออกไปเลย
รอก็ได้ คือพี่เพลงอะดูดีแบบลีลาไม่ได้เสียงเบาหยอดน้ำมันเบาๆไง
คนเลยนะคะ
มีความเป็นแบบคุณละสูงไม่ใช่คุณละ
รอก่อน จะนินทาอะไรมันก็ให้เบาๆหน่อย
แม่เลยอะ เหมือนเนาะเวลานินทาแล้วแบบได้ยินอะไร
เอากระบวยค่ะขอโทษค่ะ
หูดี
เรียบร้อยค่ะ อันนี้มีทั้งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วแล้วก็เส้นใหญ่ราดหน้า
โอ
เดี๋ยวมีกรอบรอสักค้รู่เฮียติดลูกีค้า
ด ได้อุ๊ยน่าทานมากอะคุณ
โอ
ตาย้แล้ว
ยอยากจะเช็ดเหงื่อมากเลยเฮียอยู่ตั้งแต่8 โมงนะ
ก็นี่ไงเลยเป็นเคล็ดลับว่าทำไมหนุ่มวัย46 ปีถึงได้ดูอ่อนเยาว์ขนาดนี้
ฟิตกว่า
ฟิตกว่าอะไรทั้งสิ้นฟิตกว่าคุณเพลงที่วิ่งวันละ10 โล
ยัง
ยังไม่ถึง
โอ้ยเดี๋ยวติดริมฝีปากเอาลิ้นออกมา ดีมาก ขอกินบ้าง อันนี้เฮียผัด
อย่างแรกเลยนะคะผักที่เนี่ยกรอบมากจริงๆกรอบแบบ โคตรๆ พูดไงอะ
กรอบ
ไม่ได้หยาบคายแต่ว่ามันกรอบจริงๆ
คือจริงๆอ่ะเมื่อกี้ข้างหลังร้านใช่ไหมเขาก็มีคะน้าเยอะ
อืม
เยอะแยะเยอะแยะมากมายแต่ว่าตอนที่เอามาใส่ในจานอ่ะหนึ่งคือเลือกก่อนไอ้ที่แก่ๆก็ตัดออก
อืม อืม
เอาแต่ทางด้านบนมาใช้
อ่า
แล้วคือก้านที่ เรียกว่าเฮ้ย เริ่มจะต้องแข็งละเขาก็ปอก
อืม อ๋อปอกให้เอาแต่ด้านในด้านนอ่กจะได้ไม่แบบเหนียวอย่างนี้
ใช ก็เลยกรอบไม่มีเสี้ยน
อืมอร่อยจริง
นี่คนหรืองูเหลือม
สวยขนาดนี้เป็นงูก็บ้าแล้วค่ะ
ขอบคุณเนาะ
อืม นี่
ดีอ่ะ
คือเอาจริงๆผู้หญิงทุกคนน่ะกินแบบนี้ได้หมดแหละแต่มันอยู่ที่ว่าจะอ้าปากหรือเปล่า
ใช่
เขาเห็นกล้องไหมกับกล้องเนี้ย
เขาเห็นแล้วนะ
เขามองเห็นกล้องไหมเขาว่าอย่างเงี้ย
เขาไม่เห็น
ครับมีกรอบใส่ไข่ครับผม
อุ้ย นี่น้องสาวหนูเองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮียหล่ออย่างนี้นั่งเลยค่ะเอาเก้าอี้มาลูกโอ้ ขอโทษนะคะขอให้มาซับหน้าเฮียด้วยค่ะเป็นไงช่างหน้าเราเป็นไง
ดีดมา
ฮะ
บ้างคะเฮีย
work ครับผม
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮียบอก work
ขอบคุณครับ
อุยตาย
นี่ import มาจากไหนคะ
ถ้าจำได้ก็คือเขาจะวิ่งงานขับสำล้อด้วยอยู่ตรงลาดย่านะคะแล้วเขาก็มารับงานทับหน้าด้วยที่นี่
อ๋อ รีบไปเลยอะ
เฮียคะอร่อยมากเลยอะ
ขอบคุณครับผม
สูตรหมักหมูของเฮีย
ครับ
มีอะไรบ้างเหรอคะ
แค่ซีอิ๊วและน้ำตาลแล้วก็อัตราส่วนกับน้ำเล็ก
อ๋อ
จริงเหรอแค่นั้นเองอันนี้เนี่ยเฮียชื่อเฮียฮอป่ะคะ
น้อยครับผม ครับ ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วเฮียชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโรจน์ครับผม
เฮียโรดเฮียโรด
อ้าว เฮียโรดแล้วฮอคือใครคะ
ครับ อ๋อนี่คือเป็นต้นตำรับ
รุ่นแรก
ที่รุ่นแรกนะฮะผมใช่แล้วก็
และเฮียโรดเนี่ยรุ่น3แล้ว
ครับแล้วก็พ่อก็เป็นลูกน้องของท่านอีกทีหนึง
แล้วคุณพ่อเป็นสืบทอดมา
ไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงเยอะขนาดเนี้ย
ครับใช่
ก็แอบคุยกันมา
แอบ
ไว้ใจไม่ได้ตอบแทนเฮียหมดเลยคืองงมากว่าอะไรลูกสะใภ้เฮียหรือเปล่า
เราขอชิมราดหน้าได้ไหมคะเฮีย
ครับผมเชิญครับ
อืม
อันนี้เป็นฝีมือเราทำเองเลยจริงๆ
ใช่ครับน้องทำเอง
เส้นอะไรขายดีสุดอ่ะ
ส่วนมากเส้นใหญ่
เราก็ทำราดหน้าได้เหมือนกันนะเนี่ย
เส้นใหญ่จะ ใช้เยอะกว่าเส้นหมี่
original สุด
อ่ะให้ลิตากิน
ครับครับ
เป็นไงคะ เคี้ยวก่อน น้ำไหม
รายการเราไม่เคยมีน้ำ กินได้ไงมีน้ำแต่รสชาติมันเจือจาง อร่อย ไม่เค็มมากเกินไปค่ะมีรสชาติกำลังดีแต่ว่า
อันนี้คือ40 บาทใช่ไหมคะ
ครับผม
และ
บ้าอ่ะ
ผัดซิว50 บาท
40 บาท
ครับ
ขายได้ไง
ได้ครับ
อันนี้50
ครับผมผัดซิว 50
หมูขนาดนี้
เออ
แล้วอันนี้นะคะเฮีย คืออะไรคะเฮีย
มีกรอบใส่ไข่ครับ
อืม
นี่ไงมีความมีไข่
บะหมี่กรอบใส่ไข่ครับ
แล้วมันมีความพิเศษยังไงคะในส่วนของบะหมี่กรอบใส่ไข่ของเฮียเนี่ย
ก็ใส่ไข่ไง
ก็ใส่ไข่
ก็หมายถึงว่าเส้นนี้นะเอาไปทอดแล้วมันจะมีความกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮีย
มันก็เป็นเส้นหมี่
ก็บะหมี่กรอบทอดมาก็ต้องกรอบ
อ่ะสวัสดีค่ะเฮีย
ครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหมอร่อยยังไงเล่า
คือบะหมี่อะค่ะมันจะมีความหอม แล้วก็กรอบแต่อันเนี้ยเราแช่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะ
มันจะนิ่มนิดนึง
มันก็ นิ่มนิดนึงแต่ยังกรอบอยู่ ไข่นี่ก็นุ่มพอๆกับหมูเลย แล้วถ้าคนอยากมากินร้านเฮียเนี่ยค่ะต้องมาวันไหนหยุดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ค่ะเฮีย
ไม่มีวันหยุดฮะ
ฮะ
ไม่มีวันหยุดขายทุกวัน
แล้วเฮียก็จะยืนตลอดอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับนอกจากว่าจะมีธุระฮะถึงจะหยุด
เอาแล้วจะรู้ได้ไงว่าเฮียมีธุระวันไหนอะ
เราจะรู้ได้ไงอะคะ
ก็อันนั้นน่ะสิ
อ้าว เฮียคะมันจะต้องมีเบอร์ให้เราได้เช็คบ้างไหมว่าถ้าจะมาแล้วแบบเฮียปิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับผม 085 ครับ
ต่อ ค่ะ
ค่ะ
1445577ครับ
0851445577
ครับผม
เฮียคะบอก location หน่อยว่าถ้าจะมาที่ร้านนี้เราต้องมายังไง
ถ้าเกิดมาที่นี่นะฮะมาที่ศรีย่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลัง ลานจอดรถห้างเอดิสันเก่า ครับผม
อยู่ข้างหลังลานจอดรถคือจริงๆตรงนี้ก็เป็นหลังตลาดศรีย่าน
ครับผมครับ ครับผมเดินเดินได้ครับทะลุกันหมดได้กันหมด
นั่นเอง บอกเลยว่าแถวนี้ของอร่อยยังมีอีกเยอะค่ะแล้วเฮียเนี่ยก็จะต้องไปผัดต่อด้วยเพราะว่าภรรยานั้นเมื่อกี้ผัดไปแล้วกระทะหนึ่งมีความเมื่อยมือเริ่มมองแล้วว่าเมื่อไหร่โรดจะมาเมื่อไหร่โรดจะกลับมาผัดเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวเฮียไปแล้วเราก็จะจัดการราดหน้าของเราตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินหาของกินกันต่อเดี๋ยวไปติดตามนะคะ
เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะกลับมา เดี๋ยว ไม่ช้าๆก็ได้
ของอร่อยอีกเยอะเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เฮียทำอย่างนี้ค่ะ 1 2 3 กระดก 2 ทีด้วย
โอ้ เราก็ยังคงจะเดินหาของกินอร่อยๆย่านสี่ย่านกันอยู
ถูกต้องอย่างที่บอกว่าแถวนี้ของอร่อยเยอะมากแล้วอย่างสตรีทฟู้ดเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายให้ได้เลือกชิมเลือกสรร
่
โอ้โห
โอ้
หอมมากหอมมากดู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 
อะไร
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะคุณดูมะพร้าวคือแบบ สวัสดีค่ะ ขายมานานหรือยังสำหรับบ้าบิ่นนะจ๊ะ
มา4 ปี
อุ้ยแต่มีคนบอกว่าร้านนี้ต้องกินเลยความอร่อยของเรานี่มันคืออะไรอะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะอะไม่รู้แต่อร่อย
ขอชิมอันนึงได้ไหมคะ
ดูขอชิมหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
กล่องเท่าไหร่นะคะ
กล่องละ25 บาท
ดูเนื้อค่ะ หมุนให้ดู 360 องศา ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่มและหอมมะพร้าว โอ้ขายของมาแล้วค่ะ
25 กับ 30ค่ะ ตรงละ 25กับเอาหูฟังออกสิคะจะได้ได้ยิน
25 กับ 30 ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมหาได้ง่าย ๆ อยู่ตรงข้ามห้องภาพทักษิณอยู่บนฟุตบาทนี่แหละ แล้วก็ข้างๆกับร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ ถูกต้องมากันนะคะอร่อยมากสำหรับวันนี้ไม่กวนพี่แล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับร้านที่มียำอาหารทะเลเนาะแบบเลิศเลิศมียำปูมาแล้วก็เจอลูกค้าด้วยคุณลูกค้าคะเมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างคะ
ค่ะปูม้ายำเผ็ดมาก3แล้วก็เผ็ดปานกลาง1
สั่งคนเดียว4ถุงเลยเหรอคะ
อ๋อที่ทำงานฝากซื้อด้วยค่ะ
อ๋อที่ทำงานฝากซื้อด้วยโอ้ตกใจ
ทานเป็นประจำเจ้านี้อร่อยค่ะ
เจ้านี้อร่อยอร่อยยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทั้งเผ็ดครบ3รสเผ็ดเค็มผัดหวานใช
คือแซ่บ แล้วสำหรับของสดของเขาล่ะเป็นยังไงบ้าง
่ สดมากค่ะ
สดมากอันนี้รับประกันเลย
รับประกันค่ะทานไม่ผิดหวัง
ธรรมดาขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
วันธรรมดา
ธรรมดาก่อน
7 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ไม่ขาย ขายวันเสาร์
เอา
ขายวันเสาร์ถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ข้ามถนนมาปุ๊บหน้าร้านข้าวหน้าเป็ดนี่จะมีสุดสวยนี่นั่งอยู่ตรงนี้
จ้าแล้วก็อยู่ใกล้ๆร้านหมูสะเต๊ะ
ใกล้ร้านหมูสะเต๊ะด้วยแถวนี้ของกินเยอะมากใช่ไหมคะ
คนรู้จักเยอะค่ะ
ของเรานี่ไปรับของสดทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
ซื้อทุกวันค่ะ ซื้อวันต่อวัน
แล้วรับประกันความแซ่บไหมคะ
แซ่บ
แล้วแม่ค้าแซ่บไหมคะ
แซ่บ
แม่
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเอาแซ่บไม่แซ่บได้ค่ะ
เลือกได้แต่ดูพริก ดูน้ำยำ แต่เมื่อกี้เนี่ยเราก็มีความได้ยำกันมาโอ้โห นี่ไงของเด็ดของดังของตลาดนครชัยศรี
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะสะเต๊ะสะเต๊ะนี่เอง นี่ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ร้านหมูสะเต๊ะนายอาใช่ไหมคะ
ครับผม
คือชื่อพี่เลยปะคะ
ชื่อคุณพ่อครับ
ชื่อคุณพ่อขอโทษค่ะพี่ ขายมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณ50 ปีครับ
50 ปีแล้วความเด็ดของที่ร้านนี่คืออะไรคะหมูสะเต๊ะ
ครับ หมูนุ่มน้ำจิ้ม
หมูนุ่มแล้วก็น้ำจิ้มของเราอร่อยใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ้ยพี่พูดอย่างเงี้ยเรานึกไม่ออกไง
ต้องกิน
ลองชิม
เราต้อง
ไง
ได้ครับชิมได้ครับ
ชิม คุณพี่มีให้ชิมไหมคะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งนี่กี่ไม้อ่ะ
นี่ครับ
วันนึงกี่ไม้คะ
ประมาณ2,000กว่าไม้
อุ้ยแล้วจะบอกว่า
นุ่มมากแล้วก็ คือต้องกินทุกอย่าง รวมกัน
มันอร่อยมาก
หมูไม่แห้งเลยค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีมันเยอะแบบบางที่นะคะคือบางที่เขาจะใส่มันไปเยอะๆใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันแห้งแต่อันเนี้ยมันน้อยและไม่แห้ง
พี่เอมีวันหยุดไหมอะ
เชิญเลยครับ ขายทุกวันครับ
วันหยุดนะคะจะเลิกก็ขาย
ขายครับ
พี่เอบอกเบอร์ท่านผู้ชมหน่อยค่ะมองกล้องนี้มองเข้าไปลึกๆพี่เอ ใส่ใจของพี่เอลงไปใช้สายตาที่ดึงดูดคุณผู้ชมและพี่เอบอกเบอร์ด้วยน้ำเสียงอันเข้มข้นของพี่เอเชิญค่ะ
ขอเบอร์โทรติดต่อที่ร้านนะครับ 0814900609 ครับ
ดีแล้วค่ะ
มาทานกันคุณผู้ชมอร่อยมากแวะมาซื้อกลับบ้านก็ได้เพราะว่าเห็นหลายหลายท่านมาปุ๊บสั่ง100กลับบ้านร้อยไม่ใช่100 บาทนะจ๊ะ100 ไม้
ร้อยไม้
ขอบคุณพี่เอนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะพี่เอถือไว้ถือไว้ค่ะถือ
ครับผมขอบคุณครับ
ถือไว้ก่อนค่ะ
ไว้ถือไว้ค่ะพี่เอถือไว้ เราไปแล้วพี่เอฝากด้วยนะคะ ไปค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ให้พี่เอถือไว้ให้พี่เอ
มันใช่เหรอ
แฮ่
น่ากลัวค่ะคุณผู้ชม
จากศรีย่าน
มาถึงตรงนี้คือเกียรติกาย
ค่ะ ถ้านั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ที่คนละ15 บาทเรามาถึงที่เกียรติกายทำไมคะคุณเพลง
เรามาถึงที่เกียรติกายเพราะว่าที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่แสนจะอร่อยโด่งดังเป็นตำนานนี่
อยากรู้ว่าชื่ออะไรนี่ค่ะ ชนทิชาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ดีมากอุ้ยเขามีที่ให้โจทย์ จะกินอะไรอะพี่
ที่นี่
ทำไม
มาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ต้องกินคั่วไก่ไหม
เอ๊ะไม่เป็นไรพี่ปองตักไปสั่งหน่อยได้ปูหา
พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ
พี่ปองพี่ปองแอะแอะ ตี อุ้ย
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลครับ
อุ้ยอันนี้ดูดี อันนี้ดูดีมาก
ทะเลตู้มาก
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะตายละหน้าตาดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ อาหารหรือผมฮะ
อันนี้คือเป็นปริมาณขนาดจริงกับเวลาเราขายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ทุกจานจะต้องห่อไข่แบบนี้
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทุกจานห่อไข่ครับอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเล ก็คือต่างกันที่เราเปลี่ยนจากเนื้อไก่เนี่ยก็จะใส่กุ้งก็ได้ใส่หมูก็ได้ใส่ปลาก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ปลาหมึกใหญ่ไปไหมคะ
ก็เต็มปากเต็มคำครับ
เออมันมีความอลังการมากอ่ะ
ทุกอย่างใหญ่
อุ๊ยมาอีกหนึ่ง
อ่ะมาอีกหนึ่งครับ
นี่ที่เราสั่งไปเมื่อ
อัน
นี่
กี้
นี้เป็นเมนูข้าวครับหมูกระเทียมราดข้าวครับ
คือ เอาอันไหนก่อนดี
เอา origi เลยก่อน
เอา original ของเราก่อน
โมจิก่อนเลย
ได้
คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของ
ได้
อ่า
เรา คืองี้ค่ะ ในนี้เนี่ยในเส้นอะ
อืม
ด้วยความที่นางห่อมา
อ่า
ความร้อนมีความระอุ แบบที่ไม่ได้คาดคิดคิดไม่ถึง
อ่า
ใช่มันดูไม่มีควันนะแต่ข้างในมันร้อน
ทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้ แต่ว่าอร่อยมากค่ะแบบมีรสชาติอยู่ในตัวเลยแบบไม่ต้องปรุงอะแล้วตัวไก่อะเต็มชิ้นแบบเต็มคำมากแล้วก็ไม่เค็ม
เอาเหรอ
แต่มีรสมีความหอม
ต่อไปค่ะเราก็จะมาชิมคั่วทะเลกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะตั้งแต่เริ่มขายมา
จริงๆมีแต่ว่าไม่ได้เอามาเป็นจุดขายเท่าไหร่
อ๋
คนส่วนใหญ่ก็จะแบบ
อืม
อ
คั่วไก่คั่วไก่ไปแต่ตอนหลังเนี่ย
อืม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 
เราก็เอาพวก เปลี่ยนแนวบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยเอ้ยทานไก่มากไม่ได้เป็นโรคเกาต์อะไรอย่างเงี้ยื
อ
อ่า
ม
อ๋อ
เราก็จะแบบเออจริงๆมีทะเลนะก็เอาพวกเนี้ยขึ้นมาเป็นจุด
อืม
เป็น option เสริมด้วย
ขายอีกเป็น option เสริมใช่ครับ
เนื้อปลาแน่นมาก
อืมก็เห็นคำใหญ่ขนาดนั้นต้องแน่นแล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้แน่นปากมันถึงเนื้อแน่น
ไม่ปกติอะเวลากินคั่วทะเลอะ จะมีแต่ปลาหมึก แล้วก็ กุ้งตัวเล็กๆกินไปแล้ว
อืม พี่บอกอยากกินผัก
อืมเดี๋ยวก่อนพูดแต่ก่อน
อ่ะพูดก่อนมาอ่ะ
ทีนี้
พูดเลย
ทีเนี้ยกุ้งนี่ใหญ่มาก
มาก
เออคือรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับ150 บาท
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเมนู
โอ้
unseen
อ๋อคืออันนี้เลย
ข้าวราดหมูกระเทียมนั่นเอง มีความกำช้อน
มีความอร่อย
อืม
มีความกลมกล่อมรสจะออกจัดนิดนึงแต่พอกินกับข้าวปุ๊บพอดี
ดีใช่ไหม
ดี
หอม
ใช่เครื่องเทศมา
หอมรากผักชีหอมกระเทียม
อย่างนี้ชามเนี้ยค่ะจานนี้เท่าไหร่คะ
ครับ จานนี้60 บาทครับ
โอ้ คุณมันคุ้มมาก
คุ้มมากเพราะว่าหมูใหญ่มากค่ะแล้วก็ไม่ใช่มาบางๆสไลด์เป็นชาบูงี้ไม่ใช่มาอย่างหนา
ครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าสำหรับร้าน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชลธิชาเนี่ย
ครับ
กี่ปีแล้วคะที่ขายมา
โอ้โห40-50 ปีแล้วครับ ผมเป็น generation ที่3แล้วครับ
อ๋อขายมาตั้งแต่รุ่นอากงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นรุ่นคุณแม่แล้วก็เป็นรุ่นผมครับ
สำหรับพอมารุ่นใหม่ปุ๊บตอนนี้ก็เลยมี Instagram ด้วยให้ได้ติดตามทางร้านด้วย
ใช่ครับ ครับ
Instagram อะไรอะคะ
คั่วไก่ underscore ชลธิชาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงสองป้าน่ารักจริงๆเลยขออนุญาตเข้าไปนะคะเข้าไปเลยค่ะคุณพี่นี่
เอาได้
เปิดก็ได้นี่เปิดแต่นี่เปิดก็ได้เนาะ
เรามาแถว ย่านของสี่ย่านแล้วเนี่ยเลยมาอีกนิดนึงก็จะเป็นย่านราชวัตรซึ่งถ้ามาที่นี่เราก็จะต้องมาที่นี่ค่ะร้านขนมครกเข้าวัง
โอ้ เข้าวัง ทำไมถึงเรียกว่าขนมครกเข้าวัง
อ๋อเพราะของเราไปทำถวายในวังค่ะ
คือยกแผงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็จะมีอีกชุดหนึ่งคือไป
หรอทำในวังทำมานานแค่ไหนล่ะคะ
ก็คือนานแล้วค่ะ
เป็น10 ปีเลยมะ
เป็น 10 ปีแล้วตอนนี้เขาจะเรียกไปบ่อยๆถ้ามีงานจัดเลี้ยงเขาก็จะเรียกไป
อ๋อก็คือเข้าไปเหมือนจัดเลี้ยงในวัง
จัดเลี้ยงในวัง
วันหนึ่งขายกี่กล่องอะคุณป้า
อ๋อกล่องก็ไม่ได้นับแล้วนับแต่เงิน
โอ้ยแรงตรงนี้แหละกล่องไม่นับจ้ะนับเงิน
นับแต่เงิน
งั้นเอาเงินมาเดี๋ยวหนูไปหารเอง นี่ หนูหยอดหน้าของหนูได้เลยไหมคะ
ได้จ้า
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะหยอดหน้าเพื่อที่จะทานของเราเอง
อะค่ะ
พี่คะหน้ากะทิ นี่มีความจะใส่หน้าของลิตาชอบกินถั่วทองลิตาก็เลยจะหยอดถั่วทอง
จะกินได้ใช่ไหม
ได้
งั้นเดี๋ยวลองกินก่อนมา
ให้หนูกินไม่เป็นไรหนูกินก็ได้
ให้เราลองกินก่อน ไม่ก็จะได้รู้ว่ามันร้อน
ไม่เป็นไรของหนูหนูกินเองก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหนูกินเอง
อ่ะเป่าเป่าก่อนเป่าก่อน
รู้สึกผิด กินถั่วเลยก็ได้
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ที่ขนมครกเข้าวัง
สำหรับ location นะคะ เปิด 5 โมงปิด 5 ทุ่ม อยู่ตรงข้ามเยื้องๆเลยกับตลาดศรีราชวัตรนั่นเองค่ะ ใครผ่านไปผ่านมา อย่าลืมมาชิมนะจ๊ะ เข้าวังมาแล้ว รับรองการันตีว่ามันอร่อย
อร่อยชัวร์
มาก
รออยู่เต็มเลยค่ะ
ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ คือเขาก็กลัวว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะอยู่ในกล่องเขา ถ้าอย่างนั้นเราก็จะปล่อยให้
เราจะ ยกอันนี้ไปเลยนะคะ
แต่สำหรับท่านผู้ชมนะคะ เราปักหมุดความอร่อยเอาไว้แล้วไง
เอา เราจบเลยเหรอ
ยัง
อ๋อ
ก็อยากให้ตามให้มาชิมเฉยๆแค่นี้เอง
อ๋อ ก็ปักหมุดไว้
ก็ปักหมุดเฉยๆ
อย่าโมโหอย่าโมโห
ก็มากินไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับคนซื้อต่อลูกค้าต่อตามมาเร็วๆซื้อ2 กล่องกินคนเดียวหรือเปล่าคะ
โอ้คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ยนึกว่าอ๋อคนเดียวค่ะคือบ้านเราอยู่แถวนี้ด้วย
ไม่ค่ะบ้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2
แล้วมาทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ
มาทานขนมโดยเฉพาะ
โอ้มีความรักในขนมครกนี้มาก2 ทุ่มก็มาเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาขายเย็นอยู่แล้วจะไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
แล้วรออะไรอะคะ อ่ะ
รอทำไม
หนูขอโทษ
รอคนสวยรอเจอคนสวย
โอ้ โห นี่ไงงั้นเดี๋ยวเราให้คุณพี่เขาไปหาของทานกันตอนเย็นก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ กระเป๋าตังค์ไม่ต้องเอาไปก็ได้ค่ะหนัก
อ๋อมันเก่าแล้วค่ะ
อ๋อมันกลับค่ะ
Amarin Tiwi.